หลายคนก็คงสิฮู้นะครับ ประเด็นที่คนกำลังติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ เรื่องที่ดินนะครับ เพราะว่านางเอกเพิ่นก็ได้เปรยออกมาเบื้องต้นแล้วนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมันสิมีคลิปบางช่วงบางตอนนะครับ ที่เพิ่นไลฟ์สดออกมานะครับ เดี๋ยวต่อไปผมสิเว้าเรื่องนี้นะครับ พี่น้อง
คือประเด็นต่อไปที่คุณจะพูดฉันรู้ค่ะเปิดออกมาเลยบอกออกมาเลย มาเปิดใจคุยกันมาคุยกันเบิงสิเอาจังใดกะเอาจะเอายังไงก็เอา
นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นได้บอกเรื่องนี้เนาะครับ มีผู้ออกมาโพสต์อีกเลยพี่น้องเพิ่นบอกว่าเรื่องที่ดินเนี่ยนางเอกเขาโอนให้เพราะเห็นเป็นผัวเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็มึงมาแบบไม่มีอะไรนี่แหละ เขาเลยให้เกียรติเป็นผู้นำอย่าเบ่งหลาย ได้แต่ว่าที่กูที่มรดกแม่เขาเนาะสงสัยสิบ่เคยฟังเรื่องเล่าตั้งแต่ก่อนเนาะครับว่า ที่เพิ่นเว้ากัน หรือว่าตอนนั้นถ่ายคลิป ว่ามันสิเป็นหลักฐานอย่างดี ที่ให้ฮู้ว่า มันเป็นที่ของผู้ใดกันแน่นะครับ ผมก็สิเอาคลิปนี้มาให้พี่ให้น้องได้ฟังอีกครับสิได้ให้เขาได้ฮู้ว่า มันเป็นที่ผู้ใดกันแน่นะครับเว้าง่ายๆให้หุบปากซะเรื่องนี้ซะดีกว่าเนาะครับ พี่น้องเดี๋ยวลองฟังเบิ่งเด้อครับ
ซื้อที่แถวบ้านเนี่ย
นี่เด็กป่ะนี่
<laughs>
นี่เด็กป่ะ
ป้าขนาดที่วันนี้จังหวัดเนี่ยนะ5 ล้านนะ
คอนเฟิร์มกันนะพี่น้อง
เป๊ะๆเลยใช่ไหมครับบอส
สบายใจได้เหมือนที่เขารับนั้นเลยเพราะเอกชนกับรัฐ
นั่นแหละ อันเดียวกัน
เหมือนกันเพราะว่าเอกชนเขาควรโดนฟ้องร้องนะ
แมน
ที่ว่าคุณรับเงินใต้ตัวไม่ได้
แมน
เพราะว่าที่ดินผืนนี้ถ้าเอาความจริงนะครับผมเป็นชื่อนายทิติวุฒิวารุณแล้วเดี๋ยวบอกที่ดินผืนนี้เป็นชื่อข่อยแล้วเพราะว่า <laughs> ไข่เฟือแล้วนะครับที่ดินของแพรวพราวผืนนี้ทั้งหมด14 ไร่ละที่มีบ้านมีอะไรทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยก็คือว่าแพรวพราวก็คือขายผมแล้วนะครับ เมื่อไม่กี่มานานมานี้ไม่กี่สัปดาห์มานี้นะครับ ผมก็ ทั้งบ้านทั้งออฟฟิศทั้งหนองทุกอย่างของนี้นะครับ ผมเป็นชื่อผมหมดแล้วเพราะว่าผมซื้อเอานะครับ ผมตัวคำซื้อก็คือซื้อเอากับหาผมซื้อเนี่ยเอานะครับตัวคำซื้อ
นั่นล่ะครับ คือสิ่งที่เพิ่นได้เว้าและชี้แจงออกมา โฉนดมันก็มีเนาะครับสิกางอิหยังออกมามันก็ได้ เพราะว่าตอนเพิ่นมาวัดนั่น ก็เอาเอกชนบ่มาวัด ที่เนาะครับเนาะ นี่แหละครับคือความชัดเจน แล้วก็ประเด็นนี้หยังเนี่ยที่อยากเอาออกมาเว้า คือหาแต่แนวพอออกมาเว้ามาว่าซื่อๆมันก็ส่ำนี้นี่เนาะ มันดีคักแท้บ่ครับ บ่มีหยังเด้ ขุดขึ้นมาเองนะครับ ขุดขึ้นมามันบ่พ้นตัวเจ้าของจักหน่อยบาดนี้ แล้วที่นี่นะครับ มันก็คงต้องว่ากันตามกระบวนการ ของกฎหมายครับ หลักฐานมันเป็นจั่งใดมันก็คงต้องไปตามนั้นครับ ส่วน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิขาย หรือว่าเงินแบ่งให้หรือบ่ให้ อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ใหญ่บ้านที่ดำเนินการแล้วครับ หรือบ่ขายสิเก็บไว้หั่น มันก็บ่เป็นหยัง เนาะครับ เพราะมันก็เป็นชื่อของเพิ่น สิขายตอนใด มันก็ได้นะครับถ้ามีคนมาซื้อ มันก็แค่นั้นนะครับแต่ผู้ใดสิมาซื้อครับ ถ้าบ่คนอยู่แถวนั้นเอง ถ้าซื้อผู้ใหญ่บ้านสิขายจักบาท อันนี้ก็ต้องมองนั่นล่ะครับ เพราะว่าเอาไว้เนาะครับ บางเทื่อมันก็ สิว่าจั่งใดล่ะ มันก็สิเห็นเป็นปัญหาเป็นประเด็นอีกบ่ เนาะครับ เพราะหยังก็มีแต่ จุดประเด็นจาก จั่งซี้ไปเรื่อยล่ะครับ เดี๋ยวก็บ้าน เดี๋ยวก็ที่ดิน มันก็บ่เลิกบ่แล้ว เนาะครับ มันก็ต้องไปเป็นช็อตๆจั่งซี้ล่ะครับ ถ้าสิ จบกันก็ต้องจั่งซี้ล่ะครับต้องเลิกกันมันเลยเฮ็ดไปเลยครับ บ่ต้องจ่งไว้แล้ว มันยังสิได้เคลียร์กันนะถ้าว่าเคลียร์นะครับ มันก็ต้องเอาให้เบิดครับ ปล่อยไว้ก็เดี๋ยวก็เป็นประเด็นขึ้นมา เพราะว่ามัน แซะกันบ่แล้วจักเทื่อ เดี๋ยวก็มีปัญหาครับ คงสิรู้ดีนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ มันเพราะอิหยัง บ่ฮู้ว่าไผเป็นเหตุล่ะครับ พี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งโลดครับ จนเกิดความแตกแยก ปานนี้เนาะครับ คนใกล้ชิด มันบอกกันบ่ได้ดอกครับ บ่มีผู้ใดสิไปบอกได้ บางเทื่อ ก็คงสิ ดื้อครับ แข็งด้วยความที่ เป็นผู้บริหารเนาะครับ ไผสิกล้าไปบอกครับ ซึ่งลูกน้องก็ต้อง อาศัยนะครับ เฮ็ดงานอยู่หั่น ผู้ใดกล้าบอกบ่คัน แม้แต่หมู่ก็บ่กล้าดอกครับ แม่นบอกได้ก็บ่ฟังดอก คนเฮาบางเทื่อมันก็มีอีโก้แล้วครับ อีโก้หลายมันก็บ่ได้นะครับ ถ้าคนอื่นเตือนบ่ฟังบ่ มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ ไผสิเว้าสิเตือนเฮาเนาะ เตือนได้ ก็แค่เตือน มันบ่มีประโยชน์ไงครับ คนถึงบ่เตือน นั่นล่ะครับ เพราะว่าไปฮูเจ้าของ สิเฮ็ดเอาแต่เจ้าของ ผลสุดท้ายจั่งซี้ล่ะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ตาม ความลับมันบ่มีในโลก มันสิเปิดออกมาเรื่อยๆ เรื่องหยังก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาเฮ็ดดี มันก็สิดีเองครับ ผลตอบแทนมันหยังมันมีอยู่แล้วล่ะครับ กรรมดีว่าซั่นเพิ่นสิว่าบ่ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วบ่ มันจั่งซี้ล่ะครับ บางคนก็สิว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ก็เฮ็ดโลดครับ ถ้าคิดว่าเฮ็ดชั่วแล้วมันสิได้ดี ผลสุดท้าย มันก็ต้องรับกรรมคือเก่าล่ะครับ แม่นตอนนี้มันสิบ่ได้ดี สุดท้ายก็ต้องเป็นคนรับเอา บ่มีผู้ใดรับแทนนะครับ กินพริกผู้นั้นก็เผ็ดล่ะครับ มันบ่ไปเผ็ดปากผู้อื่นเด้ นั่นล่ะครับ ความจริงมันคือความจริงอยู่มื้อยังค่ำนะครับ เว้ากันไปเว้ากันมาก็บ่จบบ่สิ้นนะครับ เพราะหลักฐานมันมี เพราะว่าแม่นเฮาเว้าจั่งซี้นะครับ คนบ่เชื่อก็บ่เชื่อเด้ ขนาดเห็นบ่คั่น มันก็ซื่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ว่าย้อนจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วแต่สิคิดครับ คิดก็ได้แค่คิดล่ะ มันบ่เป็นประโยชน์หยังล่ะครับ เมื่อหลักฐานมันเป็นแบบนี้ เฮาก็ต้องว่าไปตามนั้นครับ เดี๋ยวตอนนี้ตัวละครใหม่ก็เริ่มมาอีกแล้วครับ พี่น้องรอเบิ่งโลด เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าต้องเกาะกระแสเลยครับ